ให้มาแล้วงวดนี้สูตร2ตัวบน2ตัวล่างแม่นๆของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพ16ธันวาคม64คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ มาดูใบแรกนะครับ สูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับ ของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออก2ตัวบนออก58นะครับ อาจารย์ก็ให้เข้านะครับ เข้า2ตัวบนนะครับ อาจารย์ให้85นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ ให้เด่นบนมานะครับ0นะครับ1 8 แล้วก็9นะครับ อาจารย์ให้2ตัวบนมานะครับวันนี้04 05 06 แล้วก็07นะครับ14นะครับ15 16 17นะครับ84 85 86 87นะครับ94 95 96 แล้วก็97นะครับอาจารย์ให้2ตัวบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับสูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับ ของอาจารย์เทพบรรลือ มาดูสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับ ของอาจารย์เทพบรรลือนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง82นะครับ อาจารย์ก็ให้เข้านะครับอาจารย์ให้28นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ เด่นล่างมานะครับ3 5 แล้วก็6นะครับอาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับงวดนี้31นะครับ32 35 36 38 39นะครับ51 52 56 58 59นะครับ61 62 68 แล้วก็69นะครับ อาจารย์ให้2ตัวล่างงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ กับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับ ของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพนะครับงวดนี้ มาดูอีกใบนะครับ สูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับ ของอาจารย์ญาธิป VIP นะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบนนะครับ258นะครับ อาจารย์ให้เข้านะครับ เข้า58นะครับ เข้าตรงๆนะครับ ตามกันต่อนะครับ วันนี้อาจารย์ให้2ตัวบนมานะครับ 27 28 37 38 35นะครับ40 47 48 50 70นะครับ75 58 54 68 63นะครับ16นะครับ17 18 15 13 76 78 25 26แล้วก็59นะครับ อาจารย์ให้2ตัวบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับของ อาจารย์ญาธิป VIP นะครับวันนี้ มาดูแนวทางสูตร3ตัวบนนะครับ2ตัวล่างนะครับของเลขปลดหนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน258นะครับออกล่าง82นะครับ อาจารย์ให้เข้านะครับเข้าล่างนะครับอาจารย์ให้85นะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับ830นะครับ832อาจารย์ให้2ตัวล่างมานะครับงวดนี้03 08แล้วก็09นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของเลขปลดหนี้นะครับวันนี้ มาดูสูตร2ตัวบนตรงๆนะครับ อาจารย์ก็ให้เข้ามาแล้วนะครับหลายงวดนะครับงวดที่แล้วนะครับ หวยออกบนนะครับ58นะครับอาจารย์ให้เข้านะครับเข้าบนเข้าตรงๆนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้2ตัวบนมานะครับ80นะครับ81 90แล้วก็91นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวบนตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับ มาดูสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของจารย์แมงปอนะครับงวดนี้นะครับจารย์แมงปอให้3ตัวบนมานะครับ527 529 827 826 935แล้วก็936นะครับ จารย์ให้3ตัวบนงวดนี้นะครับ มาดู2ตัวบนล่างนะครับจารย์แมงปอให้2ตัวบนล่างมานะครับ27 28 29 26 25 35 36 40แล้วก็50นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวบนล่างนะครับแม่นๆนะครับของอาจารย์แมงปอ อาจารย์ให้เน้นที่ดอกจันนะครับวันนี้527นะครับ529 826 935นะครับ2ตัวบนล่างอาจารย์ให้เน้นที่27 29 26 25 35แล้วก็40นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์แมงปอ มาดูสูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับของอาจารย์ JP นะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออก2ตัวบนออก58นะครับ อาจารย์ให้เข้านะครับอาจารย์ให้58นะครับเข้า2ตัวบนเข้าตรงๆนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ JP นะครับให้2ตัวบนมานะครับ58นะครับ50 53 18 10แล้วก็13นะครับอาจารย์ให้2ตัวบนงวดนี้นะครับ อาจารย์ให้เน้นที่53แล้วก็10นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวบนแม่นๆนะครับของอาจารย์ JP มาดูสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของจารย์ JP นะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาแล้ว4งวดนะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกล่าง82นะครับจารย์ให้เข้านะครับเข้าล่างนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้ จารย์ให้2ตัวล่างมานะครับ27นะครับ77นะครับ97 22 72แล้วก็92นะครับ จารย์ให้2ตัวล่างงวดนี้นะครับ จารย์ให้เน้นที่97 72แล้วก็92นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตร2ตัวล่างแม่นๆนะครับของจารย์ JP นะครับ มาดูสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์ญ้ออินเตอร์นะครับ งวดที่แล้วนะครับหวยออกบน258นะครับ ออกล่าง82นะครับอาจารย์ไว้เข้านะครับ อาจารย์ให้2528นะครับเข้าโต๊ดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ เด่นบนนะครับ3แล้วก็8นะครับ อาจารย์ให้3ตัวบนมานะครับงวดนี้038 938 838นะครับอาจารย์ให้2ตัวบนมา30 38แล้วก็08นะครับ อาจารย์ให้เด่นล่างมา2แล้วก็9นะครับอาจารย์ให้2ตัวล่างมา1 9 2 9แล้วก็79นะครับ อาจารย์ให้เน้น3ตัวบนนะครับวันนี้0 3 8 2ตัวอาจารย์ให้38นะครับ2ตัวล่างอาจารย์ให้เน้นที่29นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกับสูตรบนล่างแม่นๆนะครับของอาจารย์ญ้ออินเตอร์นะครับวันนี้ มาดูสูตร3ตัวบนนะครับชุดเดียวนะครับของอาจารย์ JP นะครับ สูตรนี้นะครับก็เข้ามาแล้วนะครับ4งวดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ ให้3ตัวบนมานะครับ086นะครับชุดเดียวเลยนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ